ผมเป็นคนที่ทำอะไรไม่ค่อยเหมือนใคร ผมบอกให้วันพฤหัสเนี่ยซึ่งเป็นวันซ้อมรถของพวกผมเลย ผมจัดแข่งเลยมีเงินรางวัลมีอะไร นี่คือคอนเซปต์รายการ OMG
คืออายุไม่เยอะก็ต้องอวบ
ใช่ครับต้องอวบต้องขาวด้วย อันนี้ 16 15 14 13 10นี่แหละคือต้นตำรับเลย สมัยก่อนกล้าพูดเลยเคนกูมีเจ้าเดียว เจ้าแรกเลย เพราะรถแข่งทุกคันล้อหน้ามันต้องเล็กเพราะเราไม่ได้แข่งระยะไกลมันต้องเบาที่สุด
ทานที่สุด
แล้วก็โดนลมน้อยที่สุด อ้าว
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนนี้เล็กเมืองนนท์ ผู้จัด และอดีต ช่างทำรถฝีมือเยี่ยมของประเทศไทย
ก็คือ เราได้เป็นทีมช่าง ทีมแข่ง mechanic เป็นครบหมดเลย ผู้จัดการทีม สร้างนักแข่งมาหลายๆอย่าง ซึ่ง คำว่า OMG Street Outlaw ณวันนี้นะคือสนามที่2ซึ่ง วงล้อ
คิงกุ
เคนกูเนี่ยได้เป็นสปอนเซอร์ในสนามแรก
ครับ
แล้วก็จะเป็นสนามต่อไป
ใช่ครับ
ให้ช่วยกันคนละไม้ละมือจะว่าจะบริษัทไหนจะงบมากงบน้อย ติดต่อได้เลย OMG Street Outlaw ยินดีต้อนรับ งานนี้จัดที่สนามบางกอกแดกคลอง 5 สนามแรกจัดไปแล้วเมื่อเดือนกุมภาวันที่ 4 กุมภาพันธ์
แล้วหลังจากสนามนี้
ก็เว้น 2 เดือนนะครับ
ครับ
น่าจะเป็นวันที่ 6 เดือน 6 ของเดือน 6 เลย
ตรงกับวัน
วันพฤหัสเหมือนเดิมครับ เพราะว่าจัดวันอาทิตย์เนี่ยคือ 1 ทีมแข่งไม่ค่อยว่าง ติดภารกิจหลายอย่าง 1 ครอบครัว 2 ต้องไปแข่งรายการนู้นรายการนี้ที่นู่นที่นั่น ส่วนมาก
รายการมันชนกัน
รายการมันชนกัน และอย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้ดูในไลฟ์สดก็ได้ จะมาสนามก็ได้ มีทุกช่องทาง ให้คุณดูให้คุณเลือกเลย ผมเป็นคนที่ทำอะไรไม่ค่อยเหมือนใคร
มีความแตกต่างเยอะ
มีความแตกต่างแต่ถ้าดูแล้วไม่ถูกใจก็ไม่ต้องมาเป็นสปอนเซอร์ก็ได้
ตั้งแต่ทำรถแข่งแล้ว
หรือไม่ต้องมาร่วมการแข่งขัน หรือไม่สะดวกเราไม่บังคับ เราเอาที่สบายใจ แต่สมัยนี้นะ ผมบอกให้วันพฤหัสเนี่ยซึ่งเป็นวันซ้อมรถของพวกผมเลย สนาม2สนามจะเปิดวันพฤหัสตรงกันด้วย
ใช่
ผมจัดแข่งเลย
เพราะว่าวันเสาร์วันอาทิตย์คือวันแข่งฉะนั้นวันพฤหัสซ้อมวันศุกร์แก้ไขรถ
ใช่ ใช่
วันเสาร์ไป
เดินทาง
วันพฤหัสนี้แทบจะซ้อมจริงเลย
ซ้อมจริงแข่งจริงเลย
อ่าฮะ
มีเงินรางวัลมีอะไรแล้วของผมเนี่ย หัก 10% ด้วยที่เหลือแจกหมดเลย
กี่รุ่นนะทั้งหมดวันนี้จัดกี่รุ่น
8 รุ่นครับ
M150 คือ
M150 เนี่ยมี 4 รุ่น LS 1 รุ่น
เดี๋ยว M150 คือรุ่น 150 ซีซี
รุ่น กติกานะ
ไม่ใช่เครื่องดื่มใช่ไหมพี่
ชักไม่ใช่เครื่องดื่มครับ อันนี้เป็นเขาเรียกคาวา 150 เปลี่ยนชื่อก็ได้ ไม่ใช่ M150 ก็ได้เดี๋ยวไปซ้ำของบริษัท M150 อีก โดนฟ้องอีก ก็เป็น KR 150 ซึ่งเป็นชักเดิม ชักไม่เกิน 1.5 ลูกไม่เกิน 59 มิล
ลูกเดิม
ลูกเดิมๆเลยอ่ะ
ชักได้แค่ 1.5
ชักได้ไม่เกินมิลครึ่งนะภาษาบ้านๆ
ไปกลับเท่ากับ 3 มิล
ไปกลับ 3 มิลชักเดิม 54.4 เกินไม่เกิน 57.4.40 เราก็มีรุ่นนี้
54.4 เท่ากับเป็น 57.4
1 รุ่น รุ่นที่ 2 ก็เป็นสภาพรถเหมือนกัน 140 โลเกรด A B C ซึ่งจะแข่ง140โลเกรด A คลาส A แข่งได้ลูก59ชักไม่ดูคาบูไม่ดู
อันนั้นคือ59
ไม่
Open
59 Open แต่เป็นถังเดิมอยู่
โอ้ตัวนี้จี๊ดนะ59 Open นะครับ
ตัวนี้ตอนนี้รถสมัครอยู่13คันแล้วแล้วก็มีถังเล็ก Open 59อันเนี้ยเขาเรียกรุ่นอันนี้ชักสั้น อันเนี้ยรุ่นที่ผมบอกคือชักสั้น
ชักแค่ 1.5
นั่งจุด5แล้วรุ่นที่4ก็คือเป็นรถทิป มือทิปเลยมือใหม่อ่ะพูดง่ายๆว่ามือใหม่หลังถนนอ่ะ
ให้โอกาส มือใหม่เข้ามาลองในสนาม
140โลเหมือนกันลูกไม่เกิน65มิล นักแข่ง
เพื่ออะไรทำไมจัดรุ่นนี้ก่อน
คือเป็นรถที่หลังถนน
ให้
ที่ชอบแว้น
เขามา
แล้ว ให้เขามาพัฒนา
ในสนาม
ฝีมือ
ให้มา
เริ่มจากสนามก่อน ค่อยไปบิดหนีตำรวจให้ได้ก่อนมึงสนับขี่ในสนามก่อน
ให้มารับรู้รสชาติในสนาม
หาเรารู้ชาติให้เนี่ยค่อยๆสืบเสาะไปเรื่อยๆส่วนมากรถพวกนี้นายทุน
ก็ค่อยเปลี่ยน
จะทำรถรุ่นนี้ เพราะว่านายทุนแต่ละทีมที่ทำรถแข่งที่รักรถ M150 เนี่ยจะเล่นรุ่นนี้ เราก็เลยจัดรุ่นนี้ขึ้นมาผมก็จัดเป็นเจ้าแรกนะว่าลูกไม่เกิน65มิลเนี่ยครับ
กำลังแรงแต่ก็ยังเหนียวอยู่
พอทำได้ราคาไม่แพงมากก็พอๆกับรถแข่งแหละ
ไม่พร้อมเบิดไม่พร้อมระเบิด
ก็พร้อมที่จะระเบิดเหมือนกัน
แล้วชักอ่ะ
ชักก็เปิดกำหนดลูกกับน้ำหนักอย่างเดียวกับเกรดนักแข่งเหมือนกับเนี่ยแหละ
โอ้
ABC นี่แหละเหมือนกันกติกาคล้ายๆกันใช้รถ body เดียวกันแข่งก็ได้แล้วก็จะมี LS
LS
LS นี่คือเป็นชักเปิดเหมือนกันบีบลูกไว้ลูก 59.5
ครับโอ้โหก็เสื้อสุดไซส์เลยสิ
สุดไซส์เลยเอา LS เดิมๆฟ้านได้ถึงไซส์50อ่ะเอาง่ายๆเลยแล้วก็ทำไงก็ได้เราเป็นทีมแข่งแล้วก็เป็นเจ้าของโรงกลึงด้วย
เดี๋ยวนิดนึงเพราะเขาเคยทำรถแข่งมาก่อนเขาเลยรู้ว่าควรจะมีรถรุ่นไหนที่มันสนุกที่สุดแล้วก็ขณะเดียวกัน
ใช่ นี่มี limit รุ่นไหน มี limit รุ่นไหนอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยอยากให้
ยังเหนียวยังทนที่สุด
แล้วก็ยอดฮิตเลยเวฟ125มีรุ่นเดียว67ชักเดิมรถรุ่นนี้รถเยอะมากตอนนี้สมัคร23เบอร์แล้วรับแค่32เบอร์
โอ้ จี๊ดเลย รุ่นนี้ก็บิดเด้งบิดเด้งเลยดิ
ใช่ครับรุ่นต่อไปก็จะเป็น X-Max กับ Forza กติกาอะไรรู้ไหม
ว่า
คนขี่ต้องอายุ35ขึ้นไป
โอ้นี่มารูปแบบใหม่อีก
รุ่นใหม่อีกเสร็จปุ๊บถ้าอายุไม่ถึง น้ำหนักต้อง57บวก แล้วชั่งรวมทั้งรถทั้งคน220โลนี่คือ concept รายการ OMG
คืออายุไม่เยอะก็ต้องอวบ
ใช่ครับต้องอวบต้องขาวด้วย นี่ก็คือเราอยากให้น้องๆหรือที่ดูอยู่หรือที่ในเพจของ KINGU ก็ฝากบอก แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกันที่
บูธ
บูธของ KINGU อีกทีหนึ่ง
ครับ
KINGU เนี่ยจริงๆแล้วชอบตรงไหน เอาง่ายๆเลยว่า เฮียเป็นผู้บุกเบิก
อืม
แล้วเฮียหยุดไปพักหนึ่ง
ครับใช่
เฮียมารอบนี้เฮียก็ต้องพัฒนาไปอีกเท่านึงอ่ะ
ครับ
อีก 50%
เดี๋ยวขอเสริมนิดนึง
เพราะ
สาเหตุที่หยุดไปเพราะว่าช่วงนั้นโควิดผมไม่สามารถออกมาได้เพราะผมมีปัญหาเรื่องสุขภาพ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ออกมาไม่ได้เลยทุกคนก็เลยคิดว่าผมเงียบหายไปไหนแต่จริงๆแล้วเพราะโควิดผมไม่ออกมาไม่ได้เลย
ไม่ใช่ครับ สภาพร่างกายด้วย
ใช่ถ้าออกมาผมพร้อม ไปเลย
ใช่ครับ
ครับ
แล้วอันนี้เฮียก็ได้มาทำล้ออันนี้16
ต่อ
15 14 13 10นี่แหละคือต้นตำรับเลย
ครับ
ไอ้คำว่า11เนี่ย สมัยก่อนกล้าพูดเลย KINGU มีเจ้าเดียวเจ้าแรกเลยไอ้ล้ออันเนี้ย11เนี่ยมีเจ้าเดียวเลยเจ้าอื่นไม่มีเลยขายดีเพราะรถแข่งทุกคันล้อหน้ามันต้องเล็กเพราะเราไม่ได้แข่งระยะไกลมันต้องเบาที่สุดอ่ะแล้วก็โดนลมน้อยที่สุดข้อดีของ
ทานที่สุด
1.1 ก็คือสำหรับใส่รถแข่งแต่ถามว่าถ้าใส่รถถนนข้างนอกไม่แนะนำเพราะว่า1มันเกี่ยวกับอันตราย
ใช่ ใช่
ความเสี่ยงมันสูง
ใช่
ล้อมันเล็กขนาดมันเล็กก็ต้องไปใส่ยางเล็กถูกไหมถ้าไปรถตลาดแนะนำเป็น
ใช่
13 14 เขาเรียกว่าล้อขนาดมาตรฐาน
อืม อืม
12เนี่ยรถแข่งสมัยนี้ก็ไม่มีคำว่ารถแข่งต้อง
อืม
11 อย่างเดียว
อืม
ข้อดีของKINGU ก็คือมีทั้ง 11 12 13 11เนี่ยถ้าวัดกันแบบเขาเรียกวัดตรงนี้นะ
12 อ่า
วัดขนาดของล้อความโตของล้อความกว้างของล้อ11
ความกว้าง อืม
12 13 14 15มีถึง 16 เลย
ใช่ครับ
11เนี่ยจะใส่ยางได้45 90 คือหรือว่า185 175 ได้แค่นี้นะ
ก็คือยางเล็กสุดเลย อืม อืม อ่า
เลยอย่างนี้ไม่ได้อ้าว12 12ก็ขยับมาเป็น50/90/100
อืมอืม
ซึ่งก็เป็นเบอร์200
อืม
200ได้200 225ได้อะไรเงี้ยครับมันก็จะไปตามขนาดของมันเลย
อืม ครับ อืม
ล้อพวกนี้มันจะบ่งบอกชัดเจนคุณใส่ล้อเบอร์นี้คุณสมควรที่จะใส่ยางนี้ไม่ใช่คุณล้อ11คุณมาใส่ยาง250แล้วโทรมาบอกบริษัทว่าผมใส่ยางไม่ได้
11 12 13 14 15 16คือเป็นบริษัทเดียวที่ทำล้อไล่เบอร์มาเพื่อให้หน้ายางสามารถสัมผัสได้ตรงกับรถแข่งที่เราต้องการว่าหน้ายางต้องการสัมผัสเท่าไหร่เราสามารถไล่ได้ละเอียดเลยถ้าทั่วไปมันจะมี11
ใช่ ใช่
12แล้วก็14ของผมจะมี13กับ15ซึ่งมัน
ใช่ มีหมดเลย
ทำให้ไล่หน้ายางให้สัมผัสพื้นได้มากกว่าเดิม
ส่วนมากบางที12จะคู่ก็ 14 12จะคู่ก็ 13ช่างบางคนใช้ล้อกระทะมันแข่งทางสั้นกับทางยาวไงเงี้ย
ครับ ครับ อืม ทางสั้นทางยาวอีกใช่
200 เมตรก็ใช้1 1 1กับ 14ซึ่งต้องการยางให้มันกว้างออกมาหน่อย
ใช่ ให้มันเทคตัวเร็วที่สุด
เพื่อใช้คันเร่งได้เยอะ
อ่า
อันนี้คือความรู้ของทีมช่าง
อ่า
ผมก็เป็นความรู้ของทีมแข่ง
อ่าฮะถูก
โอเค อันนี้เป็นล้อตัวใหม่ แนะนำมา
อันนี้เป็นล้อคิงกุมาทำลวดลาย
มาทำลวดลายอันนี้ลูกชาย
ลูกชายมายืนนี้
ยายเฮียตีลูกชายเฮียตีเอาล้อตรงนี้อันนี้ล้อนี่เป็นล้อตัวใหม่นะจะมีเคนกุภาษาไทย
เลย
จะมีลายแบบคือเรียกลายวัยรุ่นน่ะ
ลายมังงะ
เหมือนเป็นลายวาดนะครับวาดลายเส้น เหมือนเวลาเราวาดการ์ตูนมันก็จะมีแบบเป็นลายเส้นแล้วก็มีแรงเงา
นี่คือเด็กรุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่กำลังจะทำสินค้าตัวใหม่ๆออกมาแปลกดี
ไม่ได้อยู่ในกรอบเดิม
รถแข่งบางคันทำสีแจ๊ดๆเห็นป่ะ
ๆใช่ใช่
เขาบางคนชอบเจ้าของรถ
แล้วแต่อิสระเลย
ออกตังอิสระครับถ้าขายท้องตลาด 3,900 บาทของดีวัสดุเนี่ยถามว่าทำไมคู่หนึ่ง 3,000 กว่าอ๋อ
งานประณีต
วัสดุครับ นี่ครับ เบา
เบา
ถ้าคุณใช้อลูมิเนียมไม่ดีไม่มีทาง
ใช่อันนี้เป็นใช้เป็นอลลอย
ครับอลอยแล้วเบาอันนี้ผมก็ขอขอบคุณวงล้อเคนกุเฮียตีลูกชายซึ่งลูกชายไม่สนิทหรอกแต่สนิทกับคุณพ่อมากกว่าเพราะสมัยก่อนนี่
เดี๋ยวต่อไปลูกกับลูกก็สนิทกันละ
โอ้โห ฝั่งภาคตะวันออกอันนี้ด้วยว่าทั้งภาคอ่ะเจอกันทุกสนามโอเคขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมครับขอบคุณมากครับขอบคุณเช่นกันครับ
อ้าวซ้อมเลย